ค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง8bahtzค่ะ วันนี้นะคะเซฟจะพาทุกๆคนนะคะ ไปทำความรู้จักกับเกมกระดานนะคะ ชื่อเกมว่า Auto Chess ค่ะ เกมนี้เป็นเกมที่เซฟเล่น บ่อย แล้วก็หยุดเล่นบ้าง แล้วก็เล่นอีกนะคะ ก็เป็นเกมที่เล่นเพลินเนาะเล่นเรื่อยๆ ก็เลยอยากจะนำมาแชร์ให้ทุกๆคนได้รู้ แล้วก็ได้ลองเล่นดูนะคะ วันนี้ก็จะเป็นทริคสำหรับมือใหม่นะว่า เอ้ย ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ หรือมันเล่นยังไงนะ เดี๋ยวทุกคนมาตามดูกันนะคะ นี่นะคะเขาก็จะมีโหมดคู่มือนะคะสำหรับการสอนนะค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวของหมากนะคะที่เราจะใช้เพื่อที่จะเอามาลงในกระดานนะคะ อันนี้จะเป็นโหมดของ เป็นคู่มือนะคะ ทุกคนสามารถโหลดเกมนี้มาได้นะ แล้วก็เดี๋ยวมาลองเล่น แล้วก็จะมีโหมดคู่มือนะคะ สามารถมาลองใช้ดูได้ อันนี้ค่ะเซฟเล่นในมือถือนะ มันจะค่อนข้างสะดวกกว่าในคอมอาจจะมีกระตุกนิดนึงนะคะ นี่เราเลือกมา1ตัวค่ะ แล้วเราก็นำมาลงใส่กระดานนะคะ ก็คือตอนแรกเราอาจจะยังไม่ต้องคำนึงถึงคอมต่างๆก่อน ให้เราลองเอาลงมาใส่ดูก่อนนะคะ แล้วในแต่ละตาเนี่ยเราจะได้เหรียญและมีการอัพเลเวลนะคะ1เลเวลก็คือ1ครั้ง1ตัวนะคะ นี่ แล้วเราก็ เอามอนนะคะ เอาตัวหมากกระดานเนี่ยมาใส่ หมากกระดานของ Auto Chess เนี่ยจะมีหลายอาชีพมากๆนะคะ หลายอาชีพ หลาย comp หลาย combo มากๆค่ะ จะมีหลายอาชีพมาเดี๋ยวจะมีสรุปให้ดูอีกทีนึงนะคะ เกี่ยวกับอาชีพเนาะค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราแพ้นะคะ เราก็จะสูญเสีย HP ตามจำนวนมอน และก็เขาเรียกไงค่าเงินของมันนะคะ ถ้า1ตัวบางทีอาจจะเป็นเสีย2บาท หรือค่าดาวตามดาวของมันนะคะ การอัพเลเวลเนี่ยก็คือสามารถคลิก3ตัวนะคะ จะอัพได้1ดาว แล้วก็1ดาวนะคะ ไอ้2ดาว 2ดาว3ตัวเนี่ย จะอัพได้3ดาว1ตัวนะคะ ทุกคน อาจจะงงๆนะคะ เดี๋ยวลองมาเล่นดูได้อาจจะแบบว่าเข้าใจมากขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ของเราตอนนี้ยังไม่มีเป็นคอมนะคะ แต่เราอัพตัวดาวไปแล้ว2ดาว1ตัวนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะตีแรงเพิ่มขึ้นนะคะ เลือดนะคะก็จะลดลงเรื่อยๆแล้วบอกเลยนะคะว่าเหมือนเกมกระดานอื่นที่เช่น ถ้าเกิดว่าเราดองตังไว้นะคะ ก็จะมีดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นหรืออัตราชนะนะคะ อันนี้เซฟจะลองหยิบมา2ตัวนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นภาพว่า เอ้ย มันจะมีคอมหนึ่งแล้วนะ นี่ค่ะ คอมที่ปรากฏนะคะ เมื่อแสดงคอมแล้วมันจะขึ้นที่มุมขวาบนนะทุกคน สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะคะ มันจะมีรายละเอียดต่างๆ และเวลาตัวหนังสือแถบสีขาวนะคะ ก็แสดงว่าคอมนั้นน่ะทำเขาเรียกไงอ่ะ แบบแสดงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีผลแสดงแล้ว เดี๋ยวก็จะพาไปดูในโหมดที่แบบเล่นจริงๆเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นสอนเล่นเพื่อให้แบบว่าได้ลองดูว่า มันเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่เราสามารถเพิ่มเลเวลได้นะคะ ที่มุมซ้ายล่างนะ ตอนนี้เป็นเลเวล5นะคะ ถ้ากดเพิ่มเลเวล1ครั้งเนี่ย เราจะเสีย4บาท แล้วจะเพิ่มเลเวลนะคะ บวก4ค่ะ นี่นะคะ จะเห็นนะที่ตังเนี่ยจะมีพื้นฐานนะคะ เราจะได้ turn หนึ่งละ5บาทนะคะ ถ้าชนะเนี่ยจะบวกอีก1บาทนะทุกคน ดอกเบี้ยเนี่ยก็คือถ้าเราเก็บได้10บาท เราจะได้ดอกเบี้ย1บาทนะคะ หรือตีง่ายคือเราจะได้ดอกเบี้ย 10% โดยประมาณนะคะ เช่นเก็บ20 ก็จะได้2บาท 30 นะคะ ก็จะได้3บาท จนถึง50นะคะ 60 เนี่ยก็จะได้5บาทเช่นกันนะ มันจะตันอยู่ที่5บาทค่ะ ประมาณว่า turn หนึ่งเนี่ยเราจะได้ตังค์ไม่เกินประมาณ 20 หรือ 25 บาทนะคะ อันนี้คือสูงสุดแล้วตอน1 turn การจัดเรียงหมากกระดานนะคะ เพื่อให้ยืนตามที่ต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญมากๆเลย บางทีตัวเนี่ยใกล้เคียงกันเนาะ แต่อาจจะแพ้นะคะ ในมุมของการวางตัว เช่นเอาตัวที่เป็น damage หลังเนี่ยไปยืนข้างหน้าบางทีอาจจะโดนโจมตีก่อนอาจจะแพ้ได้นะคะ เดี๋ยวไปลองดูกันจริงๆเลยดีกว่าว่าโหมดจริงๆเนี่ยเราจะเจอแบบไหนกันบ้างนะคะ ค่ะ ก็มาดูกันในโหมดจริงๆว่ามีโหมดไหนบ้างนะคะ บอกเลยว่าจะมีหลายโหมดมากๆ ก็จะมีทั้งโหมดคู่มือนะคะ โหมดฝึกอบรม โหมดแฟนตาซีนะคะ โรงงาน การสู้ด่วนนะคะ มีลงแรงคู่ ลงแรงเดี่ยว เล่นเป็นคู่ เล่นเดี่ยวนะคะ นี่โหมดแฟนตาซีก็มันจะผัดเวียนเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะคะ ต่อสู้ด่วนนะ สำหรับใครที่อยากจะฝึกตัดสินใจให้ไวๆนะคะ ก็เหมาะสำหรับการต่อสู้ด่วนเหมือนกัน การสบายๆทีมก็อาจจะ ต่อสู้กันเป็นทีมหรือเปล่านะคะ ต้องไปลองดูกัน อันนี้เซยังไม่เคยลองโหมดสบายๆทีม โหมดจัดอันดับนะคะ ก็เป็นการลงแรงนะคะ มันจะมีทั้งแรงคู่แรงเดี่ยวนะคะ แยกกัน โหมดทั่วไปก็คือการเล่นแบบทั่วๆไปนะคะ เดี๋ยวลองไปจอยกันดูเกมหนึ่งก่อนเลยนะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะสำหรับมือใหม่ก็ไม่ต้องเครียดนะคะ ก็มันจะมีเกี่ยวกับการแนะนำทีม เหมือนเราอยากได้ตัวนี้นะ มันก็จะแนะนำทีมด้านล่างนะคะ ลองเล่นตามแนะนำทีมก่อนก็ได้ แล้วค่อยๆดูว่าคนอื่นเนี่ยเล่นทีมไหนกัน ส่วนใหญ่เราก็ลองหยิบตามหรือจับมาดูก็ได้นะว่าเอ้ยตัวนี้ skill เป็นอย่างนี้นะ ตัวนี้ก็มีผลเป็นอย่างนี้นะคะ ไปดูกัน อันนี้นะคะมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็มันจะมีการแนะนำนะคะ เช่นแนะนำอัตราการเกิดการสุ่มของตัวหายากนะคะ หรือตามเลเวล สีขาวนะคะ ก็จะออก100เปอร์ในช่วงเลเวลน้อยๆ อาจจะมีตัว 1 บาท 2 บาท 3 บาท 4 บาท และ 5 บาท 5 บาทนี่คือตัวหายากที่สุดนะคะส่วนของเซฟเนี่ยเผ่า Divinity นะคะ ก็เอามาดู นี่ก็จะมีเมื่อกี้นะคะ จะมี combo แล้วล่างว่าถ้า2ตัวเนี่ยจะมี comp อะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นอาวุธนะคะ ที่เราใส่กับตัวของ หมากของเรานะคะ แต่เราค่อยใส่ค่อยเลือกก็ได้เนาะ ให้ดูกับว่าเอ้ยรูปแบบทีมเราเนี่ยเป็นประมาณไหนเราค่อยเลือกได้ค่ะ แล้วก็เราสามารถล็อกได้นะคะ ล็อกไม่ให้โลนี้หายไปเนาะ แบบเก็บไปซื้อโลหน้าค่ะ แล้วนี่นะคะก็จะเป็นแนะนำทีมนะคะ เช่นเราจะเล่นตัวของทีมแบบทีมสัตว์อะไรเงี้ย หรือทีมแบบเคฟทีมสีแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีบอกนะ เห็นไหม อันนี้นะคะ กลยุทธ์การจัดทีมก็ลองคลิกได้นะคะ เมื่อกี้ลองกดที่ตัวของ คอมทีมนะคะ แล้วมันก็จะมีให้อ่านว่าแนวทางการเล่นเป็นอย่างไรนะคะ ตัวนี้ใส่ของอะไรบ้าง เราสามารถคลิกได้ดูได้เรื่อยๆด้วยนะ ว่าแบบยังไงบ้าง อันนี้นะคะก็จะเป็นรูปแบบจัดทีม ก็เราลองจัดทีมตามนี้ได้ ถ้าใครที่แบบยังงงๆนะคะ นี่ อันนี้นะคะจะเป็นอาวุธทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยมาสรุปอีกทีนึงเนาะ เกี่ยวกับอาจจะดูง่ายๆชัดๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวของหมากกระดานที่แพทปัจจุบันยังมีให้ใช้นะคะ บางตัวเนี่ยบางแพทเอาตัวนี้ออกไป เอาตัวนี้เพิ่มเข้ามานะคะ ก็ เขาเรียกว่าเป็นสีสันอย่างหนึ่งสำหรับการเปลี่ยนการ nerf นะคะ ของแต่ละหมากนั่นเองของแต่ละ comp อันนี้ของเซฟนะคะ ก็จะเห็นนะว่าเป็นเหมือนสายลด cool time เนาะ เอาแบบ cool time ไวๆนะคะ แล้วก็เป็นแบบ ตัวพีทนะคะ จะเรียกเป็นนักบวชดีไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ประมาณนี้นะ ก็อันนี้ค่ะ เราจะเลือกตามที่เขาจัดให้ก็ได้หรือจะ ไม่เลือกตามที่เขาจัดให้ก็ได้นะคะ อันนี้เซฟก็เอาหมีแพนด้ามา เพราะว่า หมีแพนด้าเนี่ย skill ของมันเห็นไหมคะ เมื่อวางบน พูดง่ายๆคือเมื่อวางบนกระดานเนี่ย มีโอกาส 12% นะคะ ที่จะสุ่มฮีโร่ที่เป็น เขาเรียกไง เป็นเผ่าหมีแพนด้าเนาะ หรืออาชีพใดๆนะคะ ที่อยู่บนกระดานเนี่ย สุ่มมา1ตัวนะคะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเราวางหมีแพนด้าเนี่ย ส่วนใหญ่หมีแพนด้าจะออกมาบ่อยนะคะ นานๆทีจะเป็นอาชีพอื่นที่อยู่บนกระดานนะคะ บางทีมันสุ่มตัว 5 บาทให้เลยนะทุกคน คือบางทีแบบว่าอยู่ที่ว่าดวงเราจะดีหรือเปล่านะคะ เกมนี้หวังพึ่งดวงด้วย จะมีกฎของเกมด้วยนะคะ แล้วก็คู่มือให้เราได้ลองดูกันอีกทีหนึ่งนะ นี่ นะคะ จำนวนฮีโร่ที่วางได้นะทุกคน แต่ละโหมดเนี่ยไม่เหมือนกันด้วยนะ จำนวนการวางฮีโร่อะค่ะ นี่อาชีพนะ ตัว 3 บาทนะ เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะ เหมือนในรอบนี้ตังพื้นฐานจะอยู่ที่ 4 บาทนะทุกคน นี่เห็นไหมคะ มี1ตัวที่สปอนมาเห็นไหม ตัวนี้ก็คือเป็นผลจากที่เราเอาแพนด้าเนี่ยวางในสนามเนาะ ก็เลยทำให้ตัวของ อาชีพเดียวนิวิตี้เนี่ย ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ ไอสายลด cooldown เนี่ย มันเขาเรียกว่า God of War เลย มาอยู่บนกระดานด้วยค่ะ นี่พื้นฐานนะคะ ตังพื้นฐานจะอยู่ที่ 5 บาทนะคะ และถ้าชนะเนี่ยเราก็จะได้บวก1นะคะ อันนี้ก็ต้นเกมก็ใครสายเก็บเงินนะคะ สามารถเก็บเงินก่อนได้เหมือนกัน เพราะว่ากลยุทธ์ของการชนะนะคะ ไม่ได้มีแค่จัดหมากอย่างเดียว ก็คือพยายามเก็บเงินนะคะ ให้ได้มากที่สุด แล้วก็ค่อยโรหรือค่อย up level นะคะ เพื่อหาตัวดีๆ หรือหาตัวที่แบบ ค่าตังเยอะๆ อันนี้ทีหลังก็ได้นะคะ สำหรับใครที่แบบว่ายอมแพ้ในช่วงแรกๆก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยแบบไปหาตัวสุดท้ายก็ได้เหมือนกันนะคะ บอกเลยว่ามันเล่นหลายแบบมากๆทุกคน เราสามารถ up level ได้นะคะ เห็นไหม ทุก up level ขึ้นไปใช่ไหมคะ ก็จะเสียเงิน 4 บาทนะคะ ต่อ 1 กด อะค่ะ แต่ว่าพอกด 1 ที 4 บาทก็ได้เท่ากับ 4 ครั้งนะคะ เห็นไหม 1/4 ถ้าเรากด up level 1 ครั้งปุ๊บก็จะเป็น 1/5 นะคะ แล้วก็จะเป็นเลเวล 5อันนี้นะคะยังไม่มีตัวไหนที่ สนใจเลยนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเผ่าดูอิดนะคะ มันจะมีอาชีพ อ๋อ ขอโทษค่ะ ไม่ใช่เผ่านะ เป็นอาชีพดูอิดนะคะ มันก็จะมีทั้งเผ่าและอาชีพนะทุกคนก็ลองดูกันก็ได้ว่า อันไหนที่ เราใช้นะ แต่ว่าจะมีเผ่าเผ่านึงนะคะ ที่ไม่สามารถวางได้2ตัว ขึ้นไป เพราะผลของบัฟมันจะไม่ทำงานนะคะ คือเผ่าของปีศาจ แต่ถ้าเรามีอีกเผ่าหนึ่งนะคะ ที่เป็นคอย ช่วยเนี่ย เราก็จะสามารถวางปีศาจได้ เดี๋ยวอันนี้เราไปศึกษาเพิ่มจากในเกมได้นะคะ ว่าจะเป็นเผ่าไหน เผ่าไหนเพิ่มตีไว เผ่าไหนคอมไหนนะคะ บอกเลยว่า สนุกทุกคน ถ้าเราแพ้นะคะ แพ้แบบเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะได้ดอกเบี้ยเพิ่มอีกทุกคน นี่ ถ้าจะไม่ผิดแพ้3ครั้งติดได้1บาท แพ้5ครั้งติดได้2บาท ถ้าแพ้เรื่อยๆเนี่ย มันจะเพิ่มอัตราดอกเบี้ยขึ้นค่อนข้างเยอะ นี่เห็นไหมคะ อัพเลเวลนะคะ จะเพิ่ม บวก4ไปนะคะ แล้วก็เสียครั้งละ4บาทนะทุกคนที่กดจึ๊กๆนะคะ อัพเลเวลนะ จะมีทับอยู่นะคะทุกคน ลองคำนวณตังดีๆ แล้วก็ เขาเรียกไง ประคองเงิน ประคองดอกเบี้ยไปด้วยนะคะ อันนี้นะเซฟก็ประคองเงินมันอยู่ที่ 50 นะคะเมื่อกี้นี่แล้วก็เราสามารถ reroll หาตัวได้นะคะ รีครั้งหนึ่งเนี่ยใช้ถึง 2 บาทนะคะในการรีนะ อันนี้เซฟก็ มีการ craft ของแล้วนะ ทุกคนมันจะมีแนะนำว่าของชิ้นไหนเนี่ยควรใส่ให้กับตัวไหนนะคะ ตัวไหนที่ควรใส่เนี่ยมันจะขึ้นเหมือนตัวเขาเรียกไงกดไลค์เนาะคลิกถูกนะคะ นี่อันนี้เซฟพยายามดู comp นะว่า comp มันตรงกันไหมนะคะ นี่ค่ะ แต่เซฟอะจัดทีมไม่ค่อยตามแนะนำนะ เพราะว่าเราอยากเล่นอีกสายหนึ่งเราก็เลยจัดอีกแบบหนึ่งนะคะแหวกแนวไป ถ้าใครที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ก็จัดตามทีมแนะนำก่อนได้นะคะ แล้วเราค่อยประยุกต์ทีละเล็กทีละน้อยนะคะ นี่ค่ะ ก็อย่างน้อยๆเราจะได้ดอกเบี้ยแล้วนะคะ 4 บาท แล้วก็ ถ้าชนะได้เพิ่มอีก 1 บาทใช่ไหมทุกคน นี่นะคะ ก็เมื่อกี้จาก 40 กว่าบาทก็เป็น 54 บาท ก็ พื้นๆเราก็ได้เงินนะคะ ส่วนหนึ่งนี้นะคะ สามารถดูบันทึกการต่อสู้ได้นะคะ แต่ละเทิร์นนะคะทุกคน นี่คนที่ขึ้นสีเหลืองๆเนี่ยก็คือชนะต่อเนื่องนะคะ อันนี้เราคลิกดูได้นะว่าคอมของเราเนี่ยเหลือตัวไหนหรือขาดตัวไหนบ้างนะคะ นี่เมื่อเข้ารบมีโอกาส 25% นะคะ ที่จะสุ่มตัวออกมา 1 ตัว ค่ะ ดูได้นะทุกคนว่าเอ้ยคอมนี้กับอันนี้นะค่ะ เหมือนเช่นถ้าเป็นสายธนูเนี่ยเหมาะกับอะไรอาจจะเหมาะกับตีไวหรือเจาะเกราะนะคะ ลดเกราะของอีกฝั่งหนึ่ง สายเวทกับอะไรดีนะคะ ที่จะพอช่วยยืนแท้งให้เวทได้นะคะ นี่เห็นไหมมันจะมีให้รวมได้นะคะ เห็นไหมเพื่อนๆนะคะ จะมีให้นี่เราอัพเลยครับ นี่ค่ะ คลิกเรื่อยๆนะคะ บวก4ไปบวก4ไปนะ ลองคำนวณตังดูประกอบได้ก็ดีเหมือนกัน คอมยังไม่ออกนะคะ อันนี้เริ่มมีคอมใหม่แล้วเผ่าฮิวแมนนะคะ นี่ จะได้รับตำรา EXP นะคะ ตำรา EXP คืออะไรนะ ตำรา EXP นะคะ คือเพิ่มในส่วนของ EXP ข้างซ้ายล่างนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่ม นี่เห็นไหมทุกคน มันจะมีแนะนำนะคะ ว่าให้หลอมรวมอะไรบ้าง มันค่อนข้างสะดวกมากๆ ก็คือง่ายต่อการเล่นแรกๆนะคะ เช่นแบบ เอ้ย ของนี้เราไม่รู้จะรวมอะไรดี หรือรวมกับอันไหนนะคะ มันก็จะมีขึ้นแนะนำให้ แล้วเราสามารถกดรวมได้เลย แล้วค่อยเอามาใส่ตัวที่เราคิดว่าจะต้องใส่นะคะ มันจะมีอย่างที่บอกนะ มีเครื่องหมายเหมือนแบบ กดไลค์อะทุกคน แล้วก็สามารถเติมเข้าไปได้นะคะ นี่ก็ยังแพ้อยู่นะทุกคน <laughs> อาจจะต้องปรับทีมใหม่นะ เพราะว่าเห็นไนท์ออกมาเยอะมากๆนะคะ Avenger Knight นะคะ เอ๊ะ อ่านถูกไหม <laughs> นะคะ Avenger Knight เอ๊ะ อาจจะ Avenger Knight นะคะ ไม่ใช่ Avenger Knight นะทุกคน นะคะ เริ่มไม่ใช้แล้วค่ะ เผ่านี้ค่ะ หาตัวค่ะ โลหาตัว นี่นะคะ โอ้ย ลืมดองตังอยู่แล้วทุกคน นี่นะคะ นี่อัพไปเลย นะคะ อย่างน้อยได้ดอกเบี้ย3บาท <laughs> เจอตัวที่แบบน่าเล่น ทุกคน อีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาเราเล่นเนี่ย เราคำนึงด้วยว่า อาจจะต้องมี1ตัวที่คอยแบกทีมนะคะ ก็คือตัว damage หลัก1ตัวเนี่ย ทุกคนก็ต้องลองจัดดีๆนะคะ ว่าจะให้ตัว damage หลัก1ตัวเนี่ย ที่แบบว่าเป็นตัวแบกนะ อยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็ตัวแบกในของไอเนี้ย ของ Auto Chess เนี่ย ก็ถ้าเป็นตัว Knight นะคะ ให้เลือก มีให้เลือกหลายๆตัวเลยนะ ส่วนของที่เซฟเลือกมาเนี่ยเซฟเรียกเอาเวนไนท์มาเนี่ยเพราะว่ามันตีค่อนข้างเร็ว แล้วก็มันสามารถใส่ดูดเลือดได้นะ ดูดเลือดแล้วเพราะว่าดูดเลือดใหญ่เนี่ยมันจะใบ้ใช่ไหมทุกคน ถ้ามันจะใบ้คนที่ใช้ skill แล้วถ้า เอาตัวที่ใช้ skill อะไปโดนใบ้อะมันจะไม่คุ้ม ไอตัวเวนไนท์มันไม่ใช้ skill มันก็เลยสามารถใช้ดูดเลือดได้นะคะ ดูดเลือดใหญ่อันนี้ทุกคนอาจจะงงเอ้ยดูดเลือดใหญ่คืออะไรนะคะ เดี๋ยวก็มาลองเล่นกันนะอาจจะได้เห็นชัดว่าแบบเอ้ยดูดเลือดใหญ่คืออะไร ค่ะนี่ นะคะหนึ่งตัวที่คอยแบก นะคะเซฟมีดูดเลือดนะ แล้วก็ Knight เนี่ยมันมี buff ที่ buff ของมันก็คือ มีโล่นะคะ Knight มีโล่ มีโล่แล้วก็เหมือนจะถ้าเป็น6ตัว Knight เนี่ยจะคอยกันเวทด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือตำรา EP นะคะ ถ้าเกิดว่าทีม เผ่า human อยู่รอดนะคะ ก็จะได้ตำรา EXP เพิ่ม อันนี้ก็โลไปเรื่อยๆค่ะ โลหานะคะ เหมือนจะต้องขาย เผ่าแพนด้าทิ้งแล้วนะคะ เพราะไม่ได้ใช้นะ ค่ะ อันนี้ก็จะพยายามทำให้ Knight 6นะคะ เอ้ย เหมือนหนึ่งตัว ลืมลงนะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องเก็บเงินเพื่อ up level นะคะ เพื่อจะให้ เอา Knight เนี่ยลงได้อีกหนึ่งตัว เผ่า Knight ค่อนข้างดีนะคะ จะมีแบบเป็น comp ที่แบบว่าถึกด้วยเนาะ แล้วเหมือนอีกตัว ที่ขี่แพะอะค่ะทุกคน มันก็จะคอยแบบเพิ่มเลือด มันจะใช้ skill แล้วเหมือนจะปึ้งเลือดมานะคะ แล้วก็คอยดูด้วยนะคะว่าทีมอื่นเนี่ยเล่น comp ไหนนะทุกคน อันนี้ลืมแนะนำเลย ต้องดูนะคะว่าใครเล่น comp ไหน ถ้าเล่น comp เหมือนกันเนี่ย ตัวมันก็จะแชร์เฉลี่ยกันนะคะ ถ้าเราเล่นไม่เหมือนเพื่อนเนี่ย แน่นอนค่ะ ตัวนั้นจะมาหาเราบ่อยมากๆนะทุกคน อันนี้จะเป็นอีกหนึ่ง trick นะคะสำหรับใครที่แบบหรืออยากจะแกล้งเพื่อนเพื่อนซื้อตัวนี้เราซื้อด้วยนะคะ ก็จะอยู่ที่เราเนาะ จะไม่ค่อยกระจายไปที่เพื่อนก็มีเหมือนกันค่ะ นี่ก็ถ้าเล่นกับเพื่อนก็สนุกอีกแบบนะคะ ตอนนี้ของเจฟ Knight 6แล้ว Knight 6กับเผ่ามนุษย์ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราจะเจอมอนเนี่ยทุกเลข 25 30 35 นะคะ ถ้าจะไม่ผิดถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนเนี่ยขออภัยด้วยนะ มอนนะคะจะตีแรงขึ้นเรื่อยๆตามระดับเลเวลนะคะ ก็บางทีมเนี่ยเราจะต้องอาจจะต้องเพิ่มในส่วนของพลังโจมตีเพิ่มนะคะ วิ Dark Spirit มาแล้วนะคะ สายดูดเลือด Knight ดูดเลือดถือว่าโอเคไหมโอเคนะ เนี่ยค่ะจะเห็นนะว่าของเดี๋ยวนี้นะคะ มันค่อนข้างดีที่ว่าจะได้เห็นได้ว่าของเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยอยู่ที่ใครบ้างนะคะ อันนี้เรามาอ่าน skill ของ Knight เล่นๆกันดูนะคะ เห็นไหมคะ จะมีโล่ป้องกันความเสียหายช่วยเพิ่มนะอีก 70% แล้วก็มีการเวทนะคะ นี่เราลากของมาใส่แบบนี้ได้เลยทุกคน เนี่ยค่ะ นี่อันนี้เราเอามาให้ตัวนี้นะคะ ที่จริงมันจะมีบอกนะทุกคนเหมือนที่เรากดไปที่ตัวของหมากกระดานใช่ไหม แล้วมันจะมีลูกศรเล็กๆนะคะ อันนั้นเรากดได้แล้วมันจะคอยบอกว่าตัวนี้ต้องใส่อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ถึงจะปัง บางทีถ้าเป็นสายตีไกลแล้วไปใส่แบบของตีใกล้ให้มันก็ไม่คุ้มถูกต้องไหมเราต้องเช็คดีๆนะคะ ตัวแต่ละตัวเนี่ยตีใกล้หรือตีไกลนะ ใช้เวทหรือไม่ใช้เวทนะคะ แต่ส่วนใหญ่ของที่เนี่ยของ Auto Chess เนี่ยจะใช้เวทกันซะส่วนใหญ่ จะเป็นสายเวทซะส่วนใหญ่นะคะ ใครที่มีกันเวทก็ค่อนข้างดี เกมอาจจะดูแบบเหนื่อยๆหน่อยนะคะ แบบดูเรื่อยๆนะคะ แต่เล่นเพลินแน่นอน แบบเล่นฆ่าเวลาก็ได้ หรือเล่นแบบชิลๆนี่นะคะ นี่แล้วก็ลองจัดหมากดีๆนะคะ มันก็จะมีสีแดงๆเห็นไหมทุกคน ก็คือเป็นน่าจะเป็นในส่วนที่ skill ถึงนะคะ หรือโจมตีถึง หรือเดินไปถึงนะคะ นี่ ของเราณตอนนี้จะมีสายเจาะเกาะนะคะ มี ในส่วนของแม่มดนะคะ หรือที่เป็น ดูดเลือดนะคะ นี่ มี human เนาะ แล้วก็มีส่วนของ Knight ค่ะ ค่ะ ลองจัดทีมใหม่ดีๆนะคะ ลองสังเกตดูนะว่า เอ้ย เอาตัวนี้เปลี่ยนสลับผลัดเปลี่ยนได้หรือเปล่านะคะ จะเห็นนะจะฝั่งซ้ายนะคะ จะคือเผ่า ฝั่งขวาคืออาชีพนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ก็เป็นการคับของให้นะคะ กับอีก ทีมหนึ่งนะคะ ก็การที่จะอัพ3ดาวเนี่ยก็อย่างที่เซฟบอกนะคะ คือต้อง2ดาว3ตัวนะคะ ถึงจะอัพ3ดาวให้กับตัวละครได้นะคะ ตัวหมากกระดานเนาะ นี่นะคะ ก็เป็นช่วงที่แบบเหมือนให้รอให้จัดตัวกันนะคะ นี่เราก็คอยดูบ่อยๆก็ได้ค่ะว่าอีกทีมนึงใช้คอมอะไรบ้างนะคะ ดูว่าเอ้ยเขามีทีมอะไรบ้างหรือเราจะใช้อะไรเพื่อแก้ทีมได้บ้างนะคะลองดู พอเอา2ดาวเห็นไหมมันก็จะแบบมีความถึกขึ้น นะคะนี่มีโอกาส3ดาว อันนี้นะคะพอดีว่ามีคนแพ้เนาะก็จะกระจายของบนกระดานอย่างนี้นะคะก็ turn ที่30ก็อย่างที่บอกค่ะจะเจอกับ monster นะคะ นี่นะคะเห็นไหมก็จะมีติ๊กถูกเป็นแบบเหมือนกดไลค์นะคะให้เราได้แบบเอาของไปใส่เนาะ นะคะ นี่นะคะของเซฟก็เนี่ยพยายาม craft เรื่อยๆเนาะอันนี้ก็จะเป็นของชิ้นใหญ่ที่สุดนะคะ ได้จากการตี monster ป่านะคะสักช่วง เลเวล30ขึ้นไปมองเซฟไม่มั่นใจนะคะก็จะมีพวกของชิ้นใหญ่ๆนะคะอาวุธชิ้นใหญ่เนี่ยมาให้เราแล้วก็ใกล้จะ end game แล้วนะคะ เซฟจะเล่นเป็นเวนอมนะคะเอามาแบกแต่ว่าตอนนี้น่าจะเป็นอเวนไนท์แบกก่อนนะคะเวนอมยังไม่น่าจะยังไม่ได้แบก เพราะว่าตัวยังไม่แบบไม่2ดาวนะคะทุกคน นี่ค่ะ เราไม่สามารถกดให้ตัวไหนใช้ skill ก่อนตัวไหนได้นะคะคือเราต้องวางแล้วปล่อยให้มันไหลไปตาม turn ต่างๆเลยค่ะ นี่ นะคะเราก็ได้เมื่อกี้เซฟล็อกไว้เนาะเราก็จะได้ซื้อนะคะ นี่นะมี comp แนะนำนะคะ นี่ตอนนี้ของเซฟเป็นเลเวล10แล้วก็จะวางที่10ตัวนะคะลองคำนวณดีๆด้วยว่าเรื่อง comp เนี่ยว่าแบบตัวไหนกับตัวไหนนะคะ นี่นะเราได้ฝั่งของ Knight มาเพิ่มแล้วนะคะ ก็ของเซฟ comp ก็ยังคงเป็นเจาะเกาะนะคะแล้วก็เจาะเกาะลดเกาะเนาะแล้วก็ทำให้ดูดเลือดได้ human นะคะแล้วก็ Knight ตอนนี้น่าจะเป็นหลักๆก็คืออยู่ที่ Knight นะคะ Knight 6ตัว นี่นะคะตัว5บาทถือว่าปังมากคน คือปัง นี่นะคะเรา5เหมือนจะเอาชนะเขาเริ่มเอาชนะได้แล้ว ก็ ส่วนที่ลดนะคะก็ตามว่าเรา เหลือบนกระดานกี่ตัวนะคะก็จะทำให้เลยฝั่งเนี่ยลดไปตามจำนวนตัวแล้วก็จำนวนน่าจะจำนวนเหรียญนะเซฟไม่มั่นใจว่าเหมือนกับถ้า3ดาวเนี่ยก็จะยิ่งลดเลือดแรงขึ้นไปอีก นี่นะคะ นี่ก็รอว่าแบบจะเป็นไงต่อ <laughs> จะชนะไหมนะ อันนี้ก็จะเป็นการเจอกับมอนนะคะนี่ มอนนี้ตีแรงถ้าเรามีแบบแทงก็ช่วยแทงก็จะถือว่าดีค่ะ ของชิ้นใหญ่นะคะจะ drop นี้แต่มันจะสุ่ม drop นะทุกคนบางทีอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เราใช้นะคะก็ลองเลือกมาดูก่อนเนาะเผื่อแบบตรงกับตัวไหนนะคะ นี่ตีไว้ใกล้ๆนะคะไปให้ตัวที่น่าจะใส่ได้ <laughs> ไอตัวนี้ที่จริงมันมีแล้วแต่เราก็ใส่ทับไปเลย นะคะ รีช่วงสุดท้าย ก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ยิ่งอัพเลเวลสูงตัว 5 บาทก็จะออกมาง่ายมากๆนะ หรือใครที่แบบอยากจะต้องการตัวแบบ 5 บาทใช่ไหม เราก็เก็บเงินอัพเลเวลนะคะ แล้วค่อยแบบอัดไป โห ฝั่งเขาโลกาด 3 ดาวทุกคน จะชนะไหมเนี่ย โอ้ แต่ของก็โหดเหมือนกันนะคะ เขาเอาของมาให้แบบตัวของโลกาดใช้ ดูท่าแล้วไม่น่าจะชนะเลยทุกคน <laughs> ของโหดมาก นะคะ สกายเลตก็ดี สกายเลตนะคะ กับ comp ของกาซิเออร์เนาะ ที่เป็นหน้าหมีนะคะ หน้าหมี ไม่ใช่หมีแพนด้านะ อีกหมีหนึ่งนะ เหมือนหมีมนุษย์หิมะ แล้วก็ตัวของจัดกระดาน auto นะคะ มันก็มีให้นะ เหมือนที่เซฟกดเมื่อกี้นะคะ ใครที่แบบ เอ้ย ลองจัดแบบ auto แล้วก็ลองเปลี่ยนบางตัวนะคะ เผื่อเราอันไหนที่ถูกใจนะคะ อันไหนไม่ถูกใจก็เปลี่ยนนะคะ แต่เราไม่สามารถเอาชนะโลกาดเขาได้ทุกคนเลือดไม่ขยับเลย <laughs> เลือดไม่ขยับเลย ดูสิ นะก็รอบนี้ก็ แพ้ไปนะคะ เอาชนะไม่ได้อย่างน้อยก็ได้ที่2แล้วทุกคน <laughs> ถือว่าตัวนี้แข็งจริงๆเลยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะลองเล่นนะดูนะคะ แล้วก็ชอบทริคไหนก็นำมาแชร์กันได้ หรือใครชอบเล่น comp ไหนนะคะ ถูกใจ comp ไหนก็เล่นกันได้ จะบอกว่าฝั่งของร้านค้าตัวละครมันก็มีให้เลือก โอ้โห ตัวโคตรเท่เมื่อกี้เห็นปะ จะมีทั้งตัวละครนะคะ ที่จะเป็นอวตารเนาะ ให้แบบเราเปลี่ยนก็ได้ เราซื้อก็ได้นะคะ หรือจะเป็น skin ของตัวกระดานนะคะ ที่เราครอบครองอยู่ก็มีให้เลือกสรรเหมือนกัน หรือกระดานนะคะ ก็มีให้ซื้อเหมือนกัน อาจจะได้แบบกระดาน skin สวยนะคะ ค่ะ สำหรับใครที่สนใจมาเล่นก็มาโหลดเล่นด้วยกันได้นะคะ ไม่รู้ตอนนี้มันจะ จำกัดเซิร์ฟอีกหรือเปล่านะคะ ก็ลองโหลดมาเล่นด้วยกันได้นะคะ แล้วเจอใหม่ใน part ถัดไปนะคะ ใครมีข้อสงสัยใดๆนะคะ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะ เดี๋ยวเซตจะพยายามมาตอบให้นะคะ สำหรับอันไหนที่แบบไม่รู้ เดี๋ยวเซตจะไปลองหาข้อมูลมาให้เนาะ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน part ถัดไปนะคะ อยากให้มีเกมไหนออกมานะคะ ก็ลองคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย